อ่ะบางคนก็อาจจะค้างอยู่ตรงนั้นนะคะมาแล้วของพี่นิพนธ์สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ฝนตกฝนตกนะคะเลยล็อกกันเมื่อกี้
นกเป็นใหญ่
มามีอะไรอยากเตือนนักลงทุนช่วงท้ายตลาดคะก่อนตลาดปิดนะคะ
ก็ไม่มีเลย
อ๋อมีบีโดนเขย่า10 ตังค์
ก็ไม่มีอะไรนะฮะคืออย่างนี้
เมื่อกี้ ค่ะ
ถ้าเราดูใน research ที่ให้ไป แนวต้านเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ1 บาทนะ
ใช่ใช่
เมื่อเช้าขึ้นไป98 ตังค์ เรายังไม่มีแนวต้านที่สูงกว่านั้นถูกไหม นะครับแนวรับก็81 ตังค์นะฮะแต่ถ้าถามว่า
ค่ะ
ถ้าเราคือเราต้องกำหนดกลยุทธ์เราให้ชัดนะ คือเราเข้ามา71 ตังค์เนี่ย ถ้าเราจะถือไป2 บาท 3 บาทเนี่ยเราก็ถือเลย ถ้าเราจะถือมาแล้วที่71 ตังค์แล้วเขาเล่นไปบาทนึงเนี่ยเราไม่เล่นหรอกเราไปซื้อ AWC เพราะว่าความเสี่ยงมันสูงต่างกันในวันนั้นเนี่ยเราก็แนะนำ AWC มาด้วย นะที่4 บาท10
ค่ะ
ตังค์ซึ่งมันก็ขึ้นมาจริงไง อาจจะไป4 บาท 50พอเข้าใจไหมฮะอันนี้หุ้นประเภทนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะเล่นยังไง
ค่ะ
ครับแต่ถ้าถามพี่เนี่ย วันจันทร์เราก็จะมีลูกหุ้นเข้ามาส่วนหนึ่ง ลูกหุ้นก็จากการแปลงวอลเลนอะไรกับวอสี่วออะไรของเขาเนี่ยนะสไตล์ของหุ้นพวกนี้นะครับ
อืม
ของเขาเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เราถามว่าเมื่อเช้าเนี่ยพี่คิดว่า คนอื่นเล่น เจ้าไม่ได้เล่น ถ้าพี่ดูนะ เพราะคือจะมีกลุ่มหนึ่งเขาเป็นนักทุนรายใหญ่อะ คือเขาขอให้มึงมาเล่นกับกูกูก็จะเข้าไปเล่นกับมึงหมดนะเขาไม่สนใจอันนี้พอเข้าไปเจ้าเขาก็ขายให้แต่เจ้าเขาก็มารับกลับนะเพราะฉะนั้นกรอบตรงนี้มันน่าจะเป็นกรอบของการที่ขึ้นมาแล้วเป็นโอบอลเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็น่าจะปรับฐานอยู่ในช่วงของบาทหนึ่งกับ81 ตังค์นะพี่คิดแบบนี้นะเพราะตอนปิดเนี่ยเขาก็ดันสู้อ่ะเพราะดิวเนี่ยนะมันไม่ใช่ดิวสั้นหรอกมันดิวยาวอ่ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ลบกันแล้วอ่ะลบกันแล้วอ่ะก็คือว่า ไอ้เรื่อง เหมือน Xpring อ่ะสร้างบริษัทธุรกิจใหม่แล้วจะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ แต่ทุกอย่างก็แจ้งตลาดหลักทรัพย์ไปหมดแล้วเนี่ยมันก็จบมันจบแล้วว่าก็คือว่าต่อไปก็เป็นการบู๊เรื่องราคาหุ้นอย่างเดียวใช่ไหม พี่ว่าเขาไม่ได้เล่นแค่นี้นะอันนี้ไม่ถือว่าเราคาดการณ์นะว่า
คาดเอง
ใส่วอลลุ่มเล่นมาขนาดนี้1,900 ล้านเนี่ยนะมันไม่ธรรมดาหรอกนะครับมันก็คือถ้าเล่นไปมันคนตามอ่ะใช่ไหมเขาเรียกจุดติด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 
ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะก็เลือกเอานะครับ
โอ้ยจะเตือน
ถ้าใครคิดว่าซื้อมาจากวันนั้น75
ค่ะ
ตังค์71 ตังค์แล้วจะถือไว้ยาวๆเนี่ย ก็ถือไปไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปดูมันหลับหูหลับตาไปอีกสักเดือน2 เดือนอะไรเงี้ยนะ เว้นแต่ว่ามันหลุด81 ตังค์เนี่ยก็ต้องระวังนะ
อืม
ก็จะประมาณนี้นะครับเพราะไม่งั้นเนี่ย ก็จะถามกันทุกวันนะว่าจะเอาไงนู่นนี่มันกลายเป็นว่าเฮ้ยม่อนเราเป็นคนมาปั่นซะเองไงใช่ไหม
ค่ะค่ะ <laughs> ใช่พูดเยอะ
กลายว่าเราไปการเป็นชวนแมงเม่าเข้ามานะครับแต่กฎของเราก็คือว่าวันที่แนะนำวันแรกอ่ะที่ออก
ใช่ใช่
research ให้ซื้อ ก็คือวันนั้นที่ออกมาคือ71ถึง75ตังค์คุณก็ถือไว้นะฮะ
อืม
คราวนี้คุณมาถือ92ตังค์ซื้อ98ตังค์เนี่ย ก็98ตังค์มันแนวต้านให้ไปบาทนึงแล้วคุณจะไปซื้อทำไม ถูกไหมแต่ถ้าคุณกลัวจะมันลงไป81ตังค์เนี่ยคุณไม่ต้องเล่นหุ้นประเภทนี้คุณเล่นหุ้นรอบอย่าง AWC เนี่ย มันอาจจะขึ้นไปถึง4.50
ค่ะ
บาท มันมาจาก4 บาทมันมาจาก3.80 บาทอ่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้เขาเล่นหุ้นเปิดเมือง AOT AWC นะครับ
CRC
CRC ไอตัว CPO เลยเนี่ยนะ
PN
AOT CPN เนี่ยเขาเล่นเปิดเมืองอยู่นะฮะ
อ่า
เอาเทียบ PE ก็สูงกว่าตัว B นะ BPE ต่ำกว่าอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เอาไปดูเนี่ยเอาไปดูแต่ละตัวเนี่ยเอามีตัวไหนอ่ะไอ B เนี่ยนะ
อย่าไปมองพื้นฐานนะพื้นฐานบีชนะเออ
อย่าไปมองพื้นฐาน เพราะฉะนั้นกลุ่มไหนต่างหากที่เล่นมาพอเล่นมาจบปุ๊บ
พื้นฐานบีชนะ
นะไอฝั่งที่เล่นไอหุ้นเปิดเมืองเนี่ยนะมันก็ขายหุ้นปิดเมืองหุ้นปิดเมืองคือหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จ้องไว้คุณอย่าเพิ่งไปซื้อหุ้นโรงพยาบาลเพราะว่าตราบใดถ้าเปิดเมืองยังไม่จบปิดเมืองก็ยังลงไม่จบเข้าใจไหมฮะเขาก็ขายปิดเมืองโรงพยาบาลเนี่ยคุณก็ติดหุ้นโรงพยาบาลแล้วแล้วมันจะมีกลุ่มพิเศษคือกลุ่มกราฟเนี่ยเขาจะมี3ตัวมีกราฟมีตัว อินทัสนะฮะแล้วก็แอดวานซ์เขาก็จะเล่นของเขาไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพตลาดเนี่ยนะมันเราต้องรู้ว่าเขาเล่นอะไร
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไอ้หุ้นเปิดเมืองเนี่ยจบอ่ะตลาดมันก็จะปรับฐานมันก็จะจบขึ้น
อืม
B ถูกไหมฮะภาพเซ็ตก็จะเป็นขึ้น
ค่ะค่ะ
B นะครับ พี่ก็อธิบายได้แบบเนี้ยแต่
อืม
หุ้น X อ่ะมันไม่เกี่ยวฮะมึงจะ A จะ B จะ
ค่ะ
C มึงจะ1จะ3 5ไม่รู้กูจะเล่นของกูเข้าใจไหม คือเขาจะไม่มีขึ้นอะไรกับใครเขาจะเล่นของเขานะ
ค่ะ
เล่นไปจนจบจนตายกันไปข้างคือเขาเล่นแบบนั้นนะ ส่วน SDC เนี่ย
ถ้าไม่เกินก็ตายค่ะ
SDC เนี่ยเราซื้อมาวัน ceiling 76 ตังค์วันนี้ก็เท่าทุนอยู่ไงยังไม่ได้เป็นไรฮะ
NDC ค่ะค่ะ
76 ตังค์ลงไป51ตังค์นะคุณม่อนนะแล้วก็ขึ้นมา ceiling ใหม่นะ80ตังค์กันนะ81ก็เขาเล่นแบบนี้ไงคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับแล้วถึงคุณถึงจะอยู่กับพวกนี้ได้ ซึ่งพี่นิพนธ์เขาไม่สามารถที่จะไปบอกอะไรได้หรอกคุณเลือกเอาคุณจะเอาอะไรนะ คุณเลือกเอาตามสบายใจคุณเลยนะครับสามารถเลือกหรือว่าคุณชอบ Triple I นะลงมาพี่ก็บอกว่าถ้า11
อืม
บาทคุณก็ซื้อสะสมไปพอลงไป10 บาทคุณอยากกลัวคุณก็ซื้อเพิ่มแบบเนี้ยเดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันจะกลับขึ้นมานะครับ พี่ไม่มีเตือนอะไรนักลงทุนเลยนะก็คือตลาดหุ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอาว่าถ้าไม่หลุด18 15 15เนี่ยนะ เกมพวกนี้ที่ไม่ยอมให้หุ้นลงก็จะอยู่แบบเนี้ยนะฮะโดยไม่ต้องดูหรอกว่า valuation อะไรถูกอะไรแพง ก็เล่นกันไปแล้วกันตามเนี้ยนะครับแต่ที่อยากจะเตือนก็คือว่า
ค่ะ
เวียดนามลงมาแล้วนะ
อือหือ
ลงมาละนะลงมาละเพราะนั้นก็คนที่อยากซื้อนะ อยากซื้อเหลือเกิน2 วันก่อน E1 ซื้อได้เลยไหม พี่คิดว่านะต่ำ35เนี่ยเริ่มซื้อ
อ๋อต่ำว่า 35
ถึง 33เนี่ยประมาณเนี้ยเพราะเวียดนามค่อนข้างชัดแล้วว่าจะเป็น B แล้วจะลงทำ C แต่ C ลงไม่เยอะนะ
ค่ะ
C จะลงไม่เยอะ
อืม
ก็ใครจะซื้อ E1 ก็ พี่ว่าถ้า35เนี่ยยังมีโอกาส34ยังมีโอกาสซื้อได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้เวียดนามก็
E1 E1
E1 ใครจะซื้อก็แล้วพอ C แล้วไม่มี DE แล้วนะครับพอ C แล้วก็ที่พี่บอกว่าเวียดนามอาจจะปรับฐานนานนะครับ แต่ไม่ลึกนะไม่ลึกคือไม่หลุด 1,200นะฮะก็น่าจะเป็นไปตามนั้นหลังจากนั้น
ค่ะ อืม
จากนี้ไปจนถึงเมษาหน้านะครับพอปรับฐานเสร็จนะฮะ อาจจะพฤศจิกาธันวาอะไรพวกนี้นะแล้วเขาก็จะขึ้นได้ดี
ค่ะ
ขึ้นไปได้ดีนะครับดีอาจจะทะลุ 1,400 1,600 1,800 ไปอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ในช่วงของเรียกว่าคลื่นที่3คลื่นลูกที่3 ของเวียดนามซึ่งเป็นคลื่นใหญ่นะ
อืม ขึ้น
ตอนนี้ทำ2อยู่2ของ week นะเวียดนามเนี่ยเอากราฟ day จับไปได้แต่เอากราฟ week จับเลยนะเวลานับคลื่นนะ นับจากกราฟ
ค่ะค่ะ
week เลยนะแสดงว่าแรงมากนะ มันจะเป็นหุ้นที่แรงที่ ใน time frame week อ่ะ122ไม่ตัด zero อ่ะ นะ คือ week เลยใช้ week เลยนะฮะ ก็น่าจะเป็นตัวที่ขึ้นได้แรง
ค่ะ
ก็พี่ว่าประมาณนี้นะครับส่วน TFEX ที่เรามองว่าบ่ายมันน่าจะขึ้นก่อนนะแล้วปิดตลาดมันน่าจะลงนะเราก็มาดูว่าไอ้
ค่ะ ค่ะ
time frame day นะที่พูดกันอยู่เนี่ย เมื่อกลางวันที่แนะนำเราก็บอกว่าไอ้
ค่ะ
time frame day เนี่ย นะครับ มันเป็นขึ้นนะมันยังเป็นรองถูกไหม
อืม
เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ดูแล้วพยายามจำไปบ้างนะ
ค่ะค่ะ
อันนี้มันก็เหมือนกับสอน4+1นะ
ใช่ใช่เหมือนเลยสอนทุกวันเลยพี่อะ
ใช่ไหม day เนี่ยมันยังขึ้นอยู่เห็นไหมฮะเนี่ยเขาบอก day มันจะขึ้นอยู่แต่มันขึ้นในขาลงเนี่ยเขาก็จะคาดว่ามันเป็น B แล้ว B ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาเนี่ยพอจะตัดศูนย์แล้วเนี่ยเอ้ยทำอาจจะตัดศูนย์ปุ๊บแล้วมันก็หลอกแล้วมันก็ลงเนี่ยก็เรียกขึ้น B นึกออกไหมฮะ
อืม
เนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังเป็นเทรนขึ้นอยู่เนี่ยใน price chart เนี่ยมันก็ยังเป็นขึ้นอยู่พอมันทำ higher high ปั๊บเนี่ยเราก็ดูมันไปขึ้นแต่เราต้อง mark stop loss ไว้ตรงนี้
ค่ะ
920.9 ถ้า day ไหนปิดต่ำกว่าเราก็ต้อง คาดว่าเราไม่ได้ขายข้างบนมันจบแล้วถูกไหมฮะ
อืม
อันเนี้ยมันก็บอกว่าเฮ้ย day เนี่ยนะมันยังขึ้นอยู่นะแล้วเมื่อกลางวันพี่ดูพี่บอกว่าเนี่ย30เนี่ยมันยังขึ้นมันอยู่ข้างล่างเนี่ยมันน่าจะขึ้นก่อน
ค่ะ
มันก็ขึ้นจริงๆอ่ะเนี่ยใช่ไหมแต่ที่พี่ผิดก็คือว่าพี่มองว่าปิดตลาดมันน่าจะลงมา
ค่ะ
มันไม่ลงก็ไม่ใช่หมายถึงว่า ก็รอมาก็ยังไม่ลงก็ยังถืออยู่ก็ได้นึกออกไหมฮะก็ยังถืออยู่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
time frame 120เนี่ยก็คือเนี่ยไอ้นี่ก็อยู่ล่างเห็นไหมเนี่ยอยู่ล่างเห็นไหมเนี่ยอยู่ล่างเห็นไหมครับอยู่ล่างเพราะนั้นก็คาดว่าก็มีโอกาสที่จะผ่านตรงนี้ขึ้นไปนะฮะไปที่936อะไรประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่พลังของตลาดว่าจะไปต่อไหมนะฮะ
ค่ะ
นะครับตามมาเนี่ยยังขึ้นต่ออยู่ส่วนทองคำนะครับ
ค่ะ
ก็เมื่อเช้าเขาแนะนำมาตั้งแต่เช้าบอกว่าเนี่ย แถวแถวเนี่ยแถวแถว890เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็น short มันก็ขึ้นไปนะ มันก็ขึ้นไปนะ1788ได้เห็นไหม1788เนี่ย
ค่ะ
คือเมื่อเช้าที่คุยกันมันก็อยู่ที่1782 1780มันขึ้นไปแล้วไงเพราะนั้นอ่ะไอการ
ค่ะ
short จากตรงที่ขึ้นมาใน frame ตรงเนี้ย1788 789เนี่ยนะฮะ มันก็อาจจะผ่านการ short ไปแล้วนะเนี่ยแถวๆเนี้ยนะครับแล้วมันก็คือเล่นสั้นอยู่ดีนะครับมันยัง ไม่ได้บอกว่าไอ้ short แล้ว สมมติว่าคุณ short แล้วคุณจะถือนะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่ามันก็ไม่ไปไหนมันก็อยู่แถวเนี้ยเวียงขึ้นเวียงลงนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเด้ง short แล้วเนี่ย ถ้าจะถือเนี่ยก็ stop loss ก็อยู่ที่ถ้าเราดูจาก time frame day นะ ถ้ามันปิดสูงกว่า 1787.2 เนี่ยคุณก็ต้อง stop loss นะฮะหรือคุณจะใช้แท่งเทียน stop loss ก็ดูที่ 1796 stop loss ก็กลายเป็นเด้ง short stop loss 1796 ประมาณนี้นะครับ ส่วนย่อ long ย่อก็ไม่ควรหลุดเท่าไหร่แล้วถึง long นะฮะย่อก็ไม่ควรหลุด 1774 ก็เป็น long นะฮะแล้วขึ้นมาก็ปิดไปนะครับจะเห็นว่า time frame day เนี่ยมีสัญญาณซื้อขึ้นมาละครบทุกเครื่องมือแล้วนะครับแต่มาเจอ doji เนี่ยก็แสดงว่าเจอแนวต้านประมาณนี้
ค่ะค่ะค่ะ
ก็ยังเป็นเล่นสั้นอยู่นะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้
ทองคำเป็นเรื่องสั้นเด้ง short ย่อ long โอเค
เป็นเล่นสั้นอยู่พี่ยังไม่ได้มองว่ามันจะลงคืนนี้ สรุปว่าพี่ยังไม่มองว่ามันลงคืนนี้นะครับ
ค่ะ
แต่พี่จะมองว่ามันลงคืนนี้ถ้าวันไหนเนี่ย
อืม
day ไหนอ่ะมันเป็นแท่งแดงหนึ่งแท่งเต็มๆอ่ะ นะครับแล้วพี่ก็จะดูว่ามัน
ค่ะ
consolidate ตัวนี้อยู่นานไหมถ้าไม่นานเนี่ยก็แสดงว่าลงไม่ลึกแต่ถ้ามัน
ค่ะ
consolidate แบบนี้นะเป็นสัก10วันอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นแท่งแดงราคาเท่าไหร่เนี่ยพี่ก็จะ short ไปออเดอร์ใหญ่อ่ะ โอเคไหม
ค่ะ
ประมาณนี้นะแต่ตอนนี้พี่ก็เล่นสั้นๆไปเด้ง
อืมอ่ะ อ่ะ
short ย่อลงไปประมาณนี้นะ
ฉันจะสวิงเทรด
ลงมา 1770ก็เป็น long นะเพราะว่าถ้า short อ่ะมันน่าจะเป็นเด้ง short 117เนี่ย1788มันน่าไปแล้วอ่ะน่าจะ short ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วแท่งเทียน120ปฏิมันแดง2แท่งแล้วทำ low เนี่ย มันน่าจะ short ไปแล้ว
อืม
ประมาณนี้
ถ้าจะ
นะครับ
สวิง อ่ะถ้าจะเล่นเวียดนามนี่เปิดพอร์ตเปิดพอร์ตที่ไอร่านั่นแหละอืม
ก็เปิดก็มาเปิดดิก็เปิดเดี๋ยวนี้เปิดทาง ออนไลน์ได้แล้วนะ
เออเปิดพอร์ตที่ไอร่านั่นแหละ
ก็เปิดได้เลย ใช่
อืม ไอร่านี่ก็เปิดเล่นทั่วโลกเลยอ่ะ
ทั่วโลกตอนนี้ดิว พอดีไอ้ตัวเดิมของเราเนี่ยมันติดอยู่นิดนึงแล้วก็ดิวตัวใหม่อยู่นะฮะ
อ๋อ
ก็เราก็เทรดได้ในอเมริกาในยุโรปนะ
อืม
ในฮ่องกงนะครับในฮ่องกงมันก็เหมือนก็ถ้าได้ฮ่องกงก็ได้จีนด้วยแหละนะเพราะหุ้นในจีนมันก็จดในฮ่องกงอะไรเงี้ยนะ
ซื้อ Alphabet ได้ไหมฮะอเมซอน
มันก็ เอาได้หมดเพราะมันเทรดในตลาดอเมริกาได้ท
ได้หมดแล้ว อืม อืมั้
งตลาดอยู่แล้วนะครับ
ออนไลน์ได้อ่ะลองสอบถามไปที่ไอร่า
ก็ แต่รู้สึกว่าเขากำลังจะเพิ่มไปที่ ให้ไปเทรดพวกนอกจากมากกว่าหุ้น
คริปโตอะไรเนี่ย
ที่มากกว่าหุ้นได้อีกใช่ใช่
อืม
กำ
ตายละ
ลังทำอยู่หุ้น
หุ้นไอล่าก็ต้องขึ้นดิเหมือน XPG เลย
ในล่าอยู่ที่เจ้าของก็ประมาณ 98% นะ
อ๋อพี่เกดให้มายุ่งโอเค
เพราะนั้นจะขึ้นจะลงก็ได้ครับจะเอาขึ้นไปกี่บาทก็ได้ถ้าตำรวจไม่จับก็จะขึ้นไป10
ค่ะ ค่ะ
บาทก็ได้เพราะหุ้นอยู่ที่เราหมดเลย
ตำรวจมาจับ
<laughs> ไม่มีหุ้นอยู่ที่ใครเลยก็เราไม่ขายหุ้นให้ใครเลยนะครับ
ตายละกลัวตำรวจจับด้วยอ่ะอาจารย์ ITD volume เข้า
ก็อาจจะเป็น B ที่เมื่อเช้า
engulfing อย่างทำบี
ที่ มีคนถามมันเราก็บอกว่ามันน่าจะเป็นคลื่น B แล้วล่ะใช่ไหมเพราะว่าพอ A แล้วมันไม่หลุดเนี่ยมันไม่หลุดนะสำคัญเนี่ยนะครับเดี๋ยวดูนะฮะ เราดูนิดหนึ่งแล้วดู ITD คือนักลงทุนพยายามไปดูตามนะเพราะว่าไอ้สไลด์พวกนี้มันจะอยู่ในคลิปตลอดอยู่แล้วนะ เราไปดูตามว่า
ค่ะค่ะใช่
เขาดูยังไงกูดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวกูจับทางออกเองอะนะฮะว่า
ค่ะค่ะ
อาจารย์ดูไงวะนะ คือเราดูมาทั้งหมดเนี่ยในปกติแล้วก็คือว่า
อืม
4 ไม่หลุดหัว1เราดู time frame day เป็นหลักเนี่ยแต่ในตัวของทฤษฎีดาวเนี่ยห้ามหลุด 1.90 นะครับอันนี้พอเรานับตัวนี้มันได้ครบ5คลื่นเนี่ยเพราะฉะนั้น A เนี่ยนะถ้ามันหลุดเนี่ยตรงเนี้ยมันจะปรับฐานใหญ่ มันจะปรับฐานใหญ่แสดงว่าอันเนี้ยมันก็เป็น2ที่ไม่ได้ลงมาเยอะนะฮะ2ก็คือเนี่ยอันเนี้ยนับเป็น1แล้วนี่ก็ลงมาเป็น2 2ลงมาไม่เยอะนะก็ต้องเป็นพอ2ก็ต้องพอลงไม่เยอะก็ต้องเป็น A B C ใช่ไหมฮะ2ลงไม่เยอะก็ต้องเป็น
อืม
A B C นะครับทำไมเรารู้ว่าอันเนี้ยมันถึงยังลงไม่จบก็นี่ไงมันยังลงไม่จบเห็นไหมเพราะ2เนี่ย
แล้วก็เป็น ABC อ๋อ MACD
มันต้องตัด zero line ลงมาใน week แสดงว่าเราก็มองว่าดูว่ามันเป็น rebound อันนี้เป็นการใช้เทคนิคแบบทั่วไปนะครับ คือเป็นการใช้แบบทั่วไปนะฮะแต่การ backtest เนี่ยเราก็ backtest แล้วว่า ITD เนี่ยมันส่วนใหญ่มันทำตรง นะฮะแต่หุ้นตัวอื่นอาจจะไม่ตรงนะอาจจะแบบว่าเอ้ยลงมากี่เกียร์ไม่ถึงต้องตัด zero line ลงไปก็อาจสามารถหักขึ้นได้อันนี้นะครับ แต่ ITD ก็แสดงว่าจะเป็น B นะฮะเพราะฉะนั้น B เนี่ยเราก็มาดูถ้าเรา ดูว่ามันจะ rebound ถึงไหนนะฮะคืออย่างน้อยครึ่งหนึ่งอ่ะของที่มันลงมาเราก็มาดูเนี่ย 3.16 นะฮะกับ 1.94 นะครับ
สอง
แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เข้าวันแรกนะฮะเพราะฉะนั้นการ rebound เราก็กะเอาแล้วกันว่าแถวไอ้ที่ติดอยู่แถว2.50
สอง
บาท 2.40 บาทเนี่ยประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันต้องไม่อ้อยอิงอ่ะนึกออกไหม สไตล์ของไอ้หุ้น rebound ในกลุ่มรับเหมาเนี่ยมันจะ rebound แบบเนี้ยแรงๆเนี่ย ปั้งเราก็คาดว่าเป็น
อืม
B คือขึ้น B หมายถึงว่าดักขายนึกออกไหมฮะดักขาย แต่ถ้าเป็นขึ้นเนี่ย มันสามารถที่จะขายตอนจบได้เพราะมันวิ่งยาวแต่ B เนี่ยมันจะวิ่งไม่ยาวเราต้องใช้วิธีแบ่งขายหรือดักขายนึกออกไหมฮะ แต่คุณจะไปบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นทำ new high เลยอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะค่ะ เออ
แต่โดยสถิติของไอ้หุ้นไอ้ ITD เนี่ยนะ มันจะไม่เป็นไปตามคือมันวิ่งกับเหมือนกับว่ามันจะขึ้นใหม่อ่ะนึกออกไหมฮะ ถ้าใครเรียน4+1จะเห็นเลยตอนที่เราเรียนเรื่องหัวตูดอ่ะมันวิ่ง B น่ะมันวิ่งไปแบบว่าเหมือนว่ามันจะเอาเป็นเอาตายอ่ะว่าจะขึ้นไปอ่ะสุดท้าย มันลงมาหน้าตาเฉยอ่ะแล้วหลุดตรงนี้เฉยเลยนึกออกไหมกลายเป็นว่า
ติด ออกไม่ทัน
B แล้วพอ C กลายเป็นต่ำลงมาสักแบบบาท50 บาทเองเลยนะฮะอันนี้ก็คือว่าใช่ใช่นะฮะเราก็จะมี
ขายคืน ค่ะ
ไอ้หลักสูตรเนี่ยที่มันสอนอยู่นะครับเราก็มาดูว่าไอ้แถวๆที่มันลงมาแถวๆเนี้ยนะฮะเราจะเห็นว่าเนี่ย
ค่ะ
volume มันลดลงมานะฮะจาก volume ที่มันเทรดเป็นพันๆล้านเนี่ยมันเหลือ100 กว่าล้านเนี่ยแถวเนี้ยเราก็จะเรียกว่าตูดถูกไหม เรียกว่าตูดพอมันเป็นตูดเนี่ยแล้วมันมีแท่งเขียวเมื่อไหร่ล่ะ
ค่ะ
นะครับพอเป็นตูดปุ๊บเราก็รอพอมีแท่งเขียวมันก็วันนี้ฮะมันก็ต้องมันซื้อวันเนี้ย
อืม
แล้วเห็นทำไมอาจารย์ไม่บอกก็จะไปบอกได้ไงก็เพิ่งเจอกันตอนนี้จะบอกได้ไงเพราะมันเพิ่งไล่ปืนเมื่อกี้เนี่ย ก่อนปิดตลาดเนี่ยแล้วจะไปบอกทันได้ไงเพราะฉะนั้นคนเนี่ยต้องรู้เองไงว่าถ้ามันเป็นตูดแล้วเนี่ยนะก็คือถ้ามันเป็นแท่งเขียวเนี่ยมันเป็นวันซื้อวันแรกเข้าใจปะแล้วแม่อาจารย์ไม่บอกก็จะบอกได้ยังไงเมื่อกี้เครื่องก็เสียไม่รู้จะบอกว่ายังไงใช่ไหม
อ่าโอเค ค่ะค่ะ
ใช่ก็ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่มีใครบอกใครทันนะถ้าเล่นสั้นนะครับทุกคนก็จะต้องรู้เองแล้วจ้องเองว่าฉันจะเอาตัวนี้นะแล้วดูนะเบรกหมดเลยนะเนี่ยเบรกหมดเลยนะเบรกหมดเลยโดยปกติของหุ้นที่เป็นขาขึ้นเนี่ยจะไม่วิ่งเบรกนะใน
อืมมัน ค่ะ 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 ค่ะ
time frame day ก็คือ moving average ทุกเส้นนะในรวดเดียวอ่ะเนี่ยแปลว่าเป็นคลื่น
รู้ทุกเส้น
B เป็น rebound แน่นอนนะฮะขึ้นไปก็คือขายใครจะติดอยู่ข้างบนเนี่ยอาศัยขายเลยนะฮะ
อืม
คุณรับเหมาคุณจะไปคิดกับมันยาวๆมันไม่ได้นะ แต่พี่ก็หวังอยู่นะว่ามันจะกลับไปที่เดิมนะ
ค่ะ
<laughs> ที่เดิมที่มันเคยลงมานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหุ้นน่าสนใจตัวหนึ่งถ้าพูดถึงรับเหมานะ ITD เลยตัวเดียวเลย
อืม
ไหนๆจะเก็งกำไรแล้วก็จะไปเก็งกำไร CK กับสเต็กทำไมใช่ไหมฮะ สเต็กเนี่ยเขาไม่เข้ามาร่วมมือหรอก เพราะว่าเขาก็ระวังขนาดว่าเขาไม่มีชื่ออะไรมันยังเอาอะไรไปสาดหน้าบริษัทเขาเลยถูกป่ะ
ค่ะค่ะ อืมอืมอืม
ชื่อเขาไม่อยู่แล้วเห็นไหมสเต็กเนี่ยมันไม่เล่นนะ เห็นไหมฮะสเต็กไม่เล่นไม่ต้องเล่นเลยตัวนี้นะครับ
ค่ะค่ะได้
CK เนี่ยเขาอาจจะขึ้นรอบนี้เพราะว่าไอ้
ค่ะ
CKP น้ำเยอะอะไรเงี้ยนะแต่ไม่ใช่เรื่องรับเหมานะ แต่ถ้ารับเหมาเนี่ยมันก็จะมีสองตัวพี่น้องเนี่ย ITD กับไอ้อีกตัวอะไรนะ
ค่ะ
อีกตัวเล็กของมันเนี่ย
พี่น้อง STPI
ตระกูลกัน ไม่ใช่ตระกูลกันสูตรเหมือนกันนะ
NWR นวรัตน์พัฒนาการ
นวรัตน์ก็จะแสบเหมือนกันเราดูที่ NWR นะฮะ
อ่า ใช่ใช่ เออ
คืออย่างนี้ถ้าเราจะเล่นหุ้นเนี่ยนะสไตล์เก็งกำไรพวกนี้นะ เราต้องกล้านะฮะเราต้องกล้าเล่นแสดงว่าอันนี้ ก็มีติ่งขึ้นมาเหมือนกันนะเนี่ยมีนะไม่แน่เหมือนกันเดี๋ยววันจันทร์ไอ้ตัวนี้อาจจะแรงกว่าไอ้ตัวหูลงมาขนาดนี้เราดูเนี่ยนะฮะก็ตามกฎนะกฎห้ามหลุดนี่ใช่ไหม .83 นะ ไม่หลุดนะเห็นไหมไม่หลุดเห็นปะ ไม่หลุดนะเพราะนั้นกลายเป็นว่าวันจันทร์เนี่ยนะฮะไอ้ตัวนี้จะวิ่งแรงกว่า ITD อีกนะฮะ
NWR
ไอ้ตัวแสบมากเลย คือเราต้องศึกษาไปเยอะๆกับ
เออ
pattern ของราคาแล้วเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันไม่เป็นไรนะเขาก็ไม่ได้ขายออกมาเยอะถูกไหมเนี่ยเขาก็ขายออกมาบ้างแต่เขายังไม่ได้เลิกเพราะว่าอะไรฮะเพราะเขาเริ่มจากตรงนี้เขาเริ่มจากตรงนี้เห็น
ค่ะค่ะ อืม
OBV ไหมเนี่ยใช่ไหมจากนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เลิกแต่เขาเริ่มเป็น wave พอเป็น wave เนี่ย OBV มันจะออกนะฮะแล้วเดี๋ยวมาลุยกันใหม่นะครับ
อืมอ่ะได้
ก็จะลุยกันแรงมี2ตัวนะฝากไปด้วย ใครอยากเล่นก็ตอนนี้มันพี่ถึงบอกมอนว่าทุกคนมันต้องเป็นเองอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เรามัวแต่เป็น
มันไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
มานั่งดูบีไงเรานั่งดูบีเออพอนั่งดูบีเสร็จเพิ่งมาเข้าไอตัว ITD แต่ ITD ตลาดปิดแล้ว
ก็มันตลาดมันปิดไปแล้วว่าปิดแล้วถ้าอันนี้พี่ไม่ได้ไปเฝ้าหรอกถูกไหม
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าคนถามมาเนี่ยแล้ว
รู้
พี่ก็จะบอกว่าต้องซื้อต้องทำอะไรเงี้ยนะ เพราะพี่กล้าเสี่ยงอยู่แล้วพูดแบบนี้
ค่ะค่ะ
พี่กลัวเราว่าวิเคราะห์ผิดแล้วถูกด่าไม่กลัวอยู่แล้วนะธรรมดาอยู่แล้วนะแต่สัญญาณแบบนี้มันระบบของระบบมันต้องซื้อนะฮะแล้วซื้อแล้ววันจันทร์มันลงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันลงนะฮะแต่มันไม่น่าจะเลิกมันน่าจะขึ้นนะถูกไหม
อืม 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 จ้ะจ้ะโอเค
ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ ทีนี้ งานวันเสาร์ที่4กันยายนนะคะนักทุนก็ สิ่งที่คุณนิพนธ์เนี่ยอาจารย์จริงๆแล้วพี่นิพนธ์ก็สอนประจำวันอยู่แล้วแต่ว่าเป็นการเรียบเรียงเพื่อนักทุนจะได้ใส่แล้วก็ เป็นไปตามก็เรียกว่า มีแพทเทิร์น ในการเล่นหุ้นประเภทนี้นั่นเองนะคะสำหรับนักทุนที่สนใจก็ตอนนี้พี่นิพนธ์ก็เดี๋ยวทำหนังสือด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ทำเอกสารไปให้ แล้วก็มีเอกสารมีด้วยนะเขามีการเล่นด้วยนะ1 2อะไรของเขาน่ะนักทุนเดี๋ยวพี่ม่อนถ้า ตั้งแต่สัปดาห์หน้านะฮะถ้าหากนักทุนค่ะ
จริงๆคุณม่อนตอนนี้ มันมีหุ้น X บางตัวที่มันเล่นอยู่อะนะฮะ เราอาจจะส่งไปให้คนที่เขาสมัครก่อนก็ได้นะมันมีอยู่หน้าเนี่ยแล้วดูจริงๆไม่
ค่ะ ใช่ใช่เป็นซอฟต์ไฟล์ ได้ได้
อาจจะส่งซอฟต์แวร์ไปไอ้ที่มันเป็นเช็คเพราะว่าหุ้นอะไรที่เล่นอยู่ตอนเนี้ย คือมันเล่นแล้วไง
ค่ะเดี๋ยว จะใส่ใน Facebook ปิด Facebook ปิด
เพราะว่าไอ้หุ้นพวกนี้นะมันเล่นอีกไม่กี่เดือนหรอกมันจะมีฤดูเล่นของมันนะ
นะทุนที่อยู่ในปิด เนี่ยแป๊บเดียว
มันฤดูใหญ่เดี๋ยวมันจะจบแล้วนะฮะ
10 วัน10 วันจบ
เพราะฉะนั้น ไม่มันปกติมันเล่นประมาณปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งแล้วมันจะสลับกันใหม่
มี ได้เดี๋ยวส่งให้นี่มีFCIRCP อยู่ที่ออสเตรเลียโอ้เล่น IRCP วิ่งปูดวิ่งปาร์ตตามอาจารย์นิพนธ์ <laughs> จากออสเตรเลีย
CP เนี่ยตัวแสบเลยมันตัวแสบเลยแสบมากเลย
โอเค ค่ะตัวแสบตัวแสบ
ไม่ธรรมดาเลยแสบแสบตัวนี้ก็แสบ
ค่ะ
มาทุกรอบมาทุกรอบไม่มีรอบไหนไม่มาทุกรอบ
<laughs>
มาทีก็ตายทั้งเมืองไงโอ้โห
คือ ที่ขำพี่นิพนธ์อะไรพอพี่นิพนธ์อ้าปากแล้วม่อนจะขำแล้วนึกถึงเมื่อตอนรอบที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเข้าใจไหมที่ม่อนขำพี่ไม่ใช่อะไร
ใช่เป็นอย่างเงี้ย ใช่
นึกถึงรอบที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยไงก็เข้าใจนะ
แต่รอบที่แล้วยังมีคนเรียนกับเราน้อยไงนะเรียนเรื่องไอ้หัวตูด
ค่ะค่ะ
special น้อยก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมแล้วก็อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งพอมีคนเขาเรียนไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆเรามาหาเงินในตลาดเนี่ยนะ ถ้าเราจะบอกว่าเราก็จะไปติดจะเล่นแต่
อืม
IRPC ตัวนั้นทั้งปีทั้งชาติแต่มันไม่ใช่ไงใช่ไหม เราต้องจับประเภทหุ้นให้ได้แล้วเราก็อ่ะตอนนี้หุ้นแบบนี้มาน้ำดีอันนี้น้ำอะไรเราก็ว่าไปแล้วเราก็ต้องเลือกว่าเราจะเล่นไหมถ้าเล่นแล้วถ้าพลาดชีวิตเราจะเป็นแบบนี้นะ <laughs> มันก็
เข้าใจเข้าใจ ไอ้ที่ได้เฮ้ยมันหายไปไหนหมดวะเอ้ยเข้าใจ
ใช่ใช่
อ่ะได้ค่ะ
คือสรุปว่าไม่มีใครบอกใครมันไม่มีใครบอกใครทัน
ค่ะ ค่ะ ได้ได้
นะฮะ
เอาอย่างนี้ท่านที่โอนกันเรียบร้อยแล้วนะเราก็มีการอินไว้เข้าในกลุ่มทีนี้มอนก็จะขึ้นตัวที่พี่นิพนธ์พูดถึงในกลุ่มท่านก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะฮะ ก็จะส่งอีเมลคงไม่ทันนะพี่ <laughs> อีเมลทั่วประเทศไม่ทัน
ก็ส่งไปหน้าเดียวหน้านั้นมันจะมีเขียนไว้ว่าชื่อหุ้นอ่ะเฉพาะชื่อหุ้น
ส่วน การจะ
จะมีชื่อหุ้นที่พี่เขียนอยู่ว่าหุ้นเนี้ยมันเล่นอยู่มันเล่นอยู่
ได้เลยเดี๋ยวส่งให้ใหม่ ตาม ได้ถ้าทันนะฮะ ก็จะส่งเป็นเคอรี่ให้กับนักทุนนะฮะนักทุนก็ต้องมีที่อยู่มีเบอร์โทรศัพท์ ให้กับทางทีมงานคืนด้วยนะ
คืออย่างนี้นะ คือใครจะสมัครนะรีบสมัครมานะ
อ่า
เพราะว่าเอกสารนะ เราจะส่งนะมันเป็น book นะฮะ
ค่ะใช่จะเป็นหนังสือสมุด
เพราะนั้นถ้าคุณสมัครช้าเนี่ย book มันจะไปถึงช้านะคุณก็ต้องเอากระดาษมาจดเรียนเอานะเพราะตอนเรียนน่ะมันก็จะมีขึ้นจออยู่แล้วใช่ไหมถูกไหม ขึ้นจออยู่แล้วคุณก็ต้องเรียนจาก book นะครับ แต่ถ้าคุณได้
ค่ะ
book ไปไม่ถึงว่าคุณเอา book ไปจดนะแล้วเขาทำเป็นเราเป็นทำเป็นเหมือนเป็นหนังสือให้คุณจด การจดการเรียนและจดเนี่ยมันทำให้คุณแบบว่า
ค่ะ จำ
จำได้ว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้เราเอามาทบทวนได้มันเป็นการเรียน มันเป็นการเรียนการสอนเนี่ยนะฮะที่ทำให้คนเข้าใจในคราวเดียวนะคุณต้องจดด้วยความเข้าใจของคุณเองนะฮะ
ค่ะ อ่า
ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าส่วนไอ้ตัวที่เป็น soft file เนี่ยมันจะเป็นหุ้นรายตัวนะฮะอาจจะเป็นตัวกราฟหุ้นมันก็เฉพาะคนที่ไม่มีกราฟที่บ้านใช่ไหม ก็จะมีกราฟไปให้แล้วก็ส่งไปให้ก็จะเป็นตัวพวกนี้คิด
ค่ะค่ะ ดาวน์โหลดจาก Facebook ปิกFacebook ปิก
ตัวเนี้ยคิดว่าใช่นะอันเนี้ยมันคิดว่าใช่นะ
อืมอืมอืมค่ะค่ะ
แล้วก็วิธีคิดยังไงวิธีดูยังไงรอบนี้เราอาจจะได้มันไม่ครบทุกตัวแต่รอบหน้าเนี่ยนะอีก 6-7 ปีอ่ะมันก็จะมาอีกแบบนี้แหละ
จะมา <laughs> นั่นแหละที่ขำ
แล้วเราก็จะรู้เอาแล้วเราจะหาตังค์กับมันได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็คือมันเป็นทฤษฎีนะทฤษฎีการเล่นหุ้นพวกนี้นะ
เออ อืม
คือเราจะ
เดี๋ยว
ไม่ได้บอกคุณว่าคุณจะต้องไปทำนู่นนี่นั่น เราจะบอกว่าอ่ะ
ให้ดูเองให้ดูเอง
คุณเอาเบ็ดไปตกปลาเองเพราะเรามายุ่งกับเรื่องพวกนี้มากไม่ได้เราเป็น investor นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อืม
แต่เนื่องจากว่าเราเคยอยู่ในขบวนหมายถึงว่าในวงการนี่แหละนะฮะหรือว่าอยู่ใน
วงการ วิธีการ
ที่สมัยก่อนเขาเล่นแต่หุ้นพวกนี้กันเนี่ยอยู่เพราะฉะนั้นเราก็มีประสบการณ์จริงนะฮะ ซึ่งเราก็คิดว่าไอ้หุ้นพวกนี้มันควรจะตายไปจากโลกแล้ว ปรากฏว่าถ้า
แต่ไม่ได้
คนที่ฟังเรามาตลอดจะรู้ว่าเราต่อต้านหุ้นพวกนี้มากใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเห็นความเสียหายเกิดจากนักลงทุนเนี่ยแต่ตอนหลังเราก็คิดออกว่า มันเกิดจากเพราะความไม่รู้เพราะนั้นถ้าเราจะทำให้เขา
อืม
ไม่เสียหายเนี่ยเราต้องให้เขารู้
อืมถูกต้องค่ะ
แล้วเขาต้องตัดสินใจเขาเองว่าเขาจะเสียหรือไม่เสียมันไม่ใช่เราอยู่ดีเราก็ไปคิดให้เขาว่าหุ้นพวกนี้มันไม่ควรเล่นมันไม่ควรเล่นนะฮะแต่เราจะช่วยเขายังไง
เออใช่ เออ เออไปด่าอะไรเงี้ยไม่ได้เออ
เราจะช่วยเขายังช่วยบอกคือให้คุณเลิกอวิชชาให้คุณรู้อะ เข้าใจไหมฮะคุณต้องรู้ว่ามันมีแบบนี้ในตลาดหุ้นทั้งโลกนะมันมีแบบเนี้ยแล้วคุณจะเลือกเล่นมันไหม
เออ
เราก็จะมาสอนให้สอนเบ็ดให้ว่าเขาเล่นกันแบบนี้แต่คุณไปเล่นแล้วได้แล้วเสียเนี่ยคุณห้ามมาโวยวายเด็ดขาด
โอเค อา ใช่ใช่ ขำขำอ่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ได้ได้ก็ add ไลน์ข้างหน้านี้จะมีไอตัว QR code อ่ะปั้งยิงเข้าไปนะในไลน์แล้วมันก็เด้งขึ้นมาว่ารายละเอียดวิธีการจัดการอย่างไรนะคะเพราะว่าตอนนี้ เอกสารต่างๆก็เตรียมความพร้อมไอตัวนี้จะส่งวันนี้หรือว่าส่งวันไหนไอตัวที่พี่บอกอ่ะ
ครับ โอ้ยก็ให้เขาไปดูไหนก็ได้เช้าวันหนึ่งก็อีกตัวก็ไปแล้วอ่ะ
ตัวหนึ่งตัว วันจันทร์เดี๋ยววันจันทร์ถ้าไง
อาจารย์ ใครได้แล้วจ่ายตังค์เสร็จแล้วก็ให้ดาวน์โหลดไป
จะ ก็เข้าในกลุ่มเข้าในกลุ่มเข้าในกลุ่มดาวน์โหลดได้ดาวน์โหลดได้ไอตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่เอาวันจันทร์กันแล้วกันเดี๋ยวจะอัพขึ้นให้รอ
ใช่ ใช่ก็ดาวน์โหลดไปอะไรเงี้ย เอาไป แล้วจะไปบอกใครจะไปอะไรกันก็ถ้ายังไม่ได้เรียนเนี่ยมันก็อย่าเพิ่งไม่มั่นใจมากนะเพราะมันก็คือการคาดการณ์ว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องพี่นิพนธ์พูดถูกกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเดี๋ยวนักทุนมาเรียนฉันต้องหวังอย่างนั้นฉันหวังอย่างนี้นะมันหวังได้นะนักทุนแต่ว่าวิธีการเนี่ยเอาหลักแล้วก็เอาสิ่งที่อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองใต้ใต้อะไรเงี้ยโอ้มั่นแล้วแต่นักทุนนะ
ใช่ ใช่ แล้วพูดจริงๆนะคอร์ส 70,000 ที่คุณเรียน 4+1 อ่ะมันก็ช่วยคุณไม่ได้ฮะคุณพวกเนี้ย
อืม
กราฟอะไรก็ช่วยคุณไม่ได้หรอกกราฟช่วยคุณไม่ได้หรอก
ใช่
จะขายที่ไหนได้3ฟอร์ใครจะไปขายทันเลยเซเว่นอัพลงมา 2ฟอร์
เออประสบ
ลงมาฟอร์นึงก็ขายไม่ กำไรอยู่ก็ยักยิกยักเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ดีไม่ดีพอ
ประสบการณ์ประสบการณ์
มันไม่ใช่อ่ะมันถึงเวลาขายต้องขายขายไม่ทันก็
อ่ะ ได้ค่ะ อ่ะได้
แหมฝันหวานไปแล้วก็ยอมไปตัวนี้อะไรก็ว่าต่อไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
นะฮะ
เมากันมอนเมามอยมันขอบคุณมาก
ประมาณนี้สนุกสนานเฮฮาไป
คือพี่พูดอะไรม่อนจะขำเพราะอะไรเพราะม่อนนึกถึงตอนสมัยโน้นไงก็เลยขำทุกครั้งที่พี่
ใช่
พูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ เหมือนเดิมที่พูดเนี่ยมนต์คาถาเหมือนเดิมมอง
เหมือนเดิม เหมือนเรื่องเดิมไง
เหมือนใน5-6 ปีที่แล้วอะเออคล้ายกันได้ได้แต่ตอนนี้ก็เป็นการช่วยกันสำหรับนักทุนหน้าใหม่แล้วก็นักทุนหน้าเก่าเองที่อยู่ในวังวนแบบเนี้ยจะได้รู้ไอ้วังวนที่เราอยู่นี่มันต้องทำยังไงกันเออ
ใช่ คือคุณไม่คือตอนเนี้ย
นั่นแหละ
คุณไม่มีที่ไปอีกแล้วนะหมายถึงว่า
ฮะฮะ
ในอาชีพในประเทศไทยเนี่ยพี่กล้าพูดเลยนะว่า
อืม
คนส่วนใหญ่อะไม่มีทางเลือกไม่มีที่ไปอีกแล้วแล้วถ้าคุณคิดจะเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
ทั้งโลกเลยตอนนี้มันเป็นเก็งกำไรหมดเลยมันเป็นแบบนี้หมดเลยทุกตราสารเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาให้ได้อันนี้ที่สามารถที่จะหาเงินได้นะฮะ
ใช่ใช่อืม ค่ะค่ะ
พี่ก็คาดหวังว่า
ได้
หลายๆคนที่เข้ามาตรงนี้ สามารถที่จะเอามาเป็นอาชีพได้อะ
ค่ะค่ะอ่ะ
แล้วมันเป็นวิชาจริงๆอ่ะนะฮะ
ได้ ได้ได้อ่ะดีดีได้รู้จักพี่นิพนธ์นั่นแหละที่พี่บอกได้รู้จักกันนะตอนนี้ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ประมาณนี้ <laughs>
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคครับ